ไปจอดนี่ก่อนเราจะพาขึ้นดอย
ดอยอ่างขางนะ
ท่านบอกว่าสองวันผ่านเลยเรา
ผ่านไม่ได้นะเวลาในสองวันนะ
ภายในสองวันท่านจะพาให้เดิน ท่านจะเดินผ่านให้ได้ท่านบอก
ถ้าถ้าผ่านไม่ได้อดตายนะสามวันนี่จะไหวไหม
ถ้าสองวันนี้ไม่ผ่านอดตายท่านบอก เราจะเดินครับ วันนี้คนยังไม่ขึ้นนะคงจะขึ้นพรุ่งนี้ เตรียมตัวให้พร้อม วันนี้ฝนตกหนัก แต่ก็หยุดเริ่มหยุดแล้วล่ะปล่อยๆ พรุ่งนี้เราจะเริ่มขึ้นดอยกัน ออกเดินแต่เช้า ท่านก็ไปเร็วๆเหมือนเดิมท่านละฮะ ไม่ถามสุขภาพผมสักคำ ไปอย่างเดียว จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ฝนตก